อยากมีสุขภาพลำไส้ที่แข็งแรงสมดุล นอกจากการดื่มน้ำผักเป็นประจำนะคะ จิ๊บแนะนำให้ทุกคนเนี่ยดื่มตัวไซเดอร์เป็นประจำหลังอาหารหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ จากที่จิ๊บดื่มไซเดอร์มาหลายปีก่อนนอนทุกวันนะคะ รู้สึกว่าเขาช่วยเรื่องของการย่อยอาหารให้สมบูรณ์ได้ดีมากขึ้นจริง ๆนะคะ ตอนเช้าเนี่ยตื่นมาถ่ายดีมากๆ เวลาที่กินขนมแล้วน้ำตาลพุ่งอ่ะ คือจิ๊บจะมีอาการมึนหัวคลื่นไส้ตาพร่า ก็จะดื่มไซเดอร์ตามค่ะ มันแก้อาการได้ดีขึ้นประมาณ 80-90% เลย มันเร็วทันใจมากจริงๆเลย ซึ่งการทำไซเดอร์เนี่ยก็ได้อธิบายในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะขอลง detail ในเรื่องของหมักเสร็จแล้ว น้ำเนี่ยเราเอาไปดื่มใช่ไหมคะ ตัวน้ำเนี่ยผสมน้ำ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1แก้ว แต่พูดถึงตัวข้างในอย่างเช่นขิงหมักแบบนี้กล้วยหมักหรือสโกปี้เนี่ยเขาเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ล่าสุดเนี่ยจิ๊บทำตัวน้ำสลัด Japanese Olive Oil โดยใช้ขิงหมักของเราอะค่ะ โอ้โห อร่อยมากๆ หรือเราจะไปทานเป็นเหมือนขิงดองอะทานควบคู่กับเนื้อสัตว์ซูชิ แซลมอน ไข่ต้มอะไรก็ได้นะคะ อร่อยมากๆ จริงๆ แล้วก็ตัวไซเดอร์เนี่ยนอกจากเอามาผสมดื่มน้ำเปล่านะคะ เรายังสามารถเอามาทำเป็นเหมือนกับแทนน้ำส้มสายชูในน้ำสลัด ในก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะคะ มันจะได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็ธรรมชาติมากๆ สโกปี้เขายังสามารถนำไปปั่นน้ำผักได้นะคะ แล้วเอาส่วนเล็กๆที่เป็นวุ้นๆของเขานะคะ ตัวนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าสโกปี้นะคะ หรือว่า mother อันเนี้ยเราไปปั่นน้ำผักหรือเอาไปแบบปั่นกับน้ำผึ้งแล้วก็ดื่มสดได้นะคะ สรรพคุณเหมือนกับไซเดอร์เลย คือช่วยลดอาการท้องอืด ช่วยย่อยอาหาร แล้วก็ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด หรือบางคนเนี่ย ถ้าสายวีแกนเขาจะเอาไปผัดผัก <laughs> เป็นเหมือนปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนแทนเนื้อสัตว์ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ มันจะมีรสชาติที่หนึบๆนิ่มๆเหมือนเยลลี่ จิ๊บหมักอันนี้มาหลายเดือนแล้ว แต่ว่าน่าจะประมาณอย่างน้อยคือ 8 เดือนแล้วอะค่ะ แต่เราไม่ต้องรอนานขนาดนั้น เพียงแค่ 2 เดือนขึ้นไปก็สามารถมาทานได้แล้วนะคะ ง่ายที่สุดเลยนะคะ ให้หมักตัวขิงก่อน เพราะว่าขิงเนี่ยเขาจะขึ้นตัวสโกปี้เร็วกว่าตัวอื่นๆ ที่จิ๊บเคยทำนะ ตัวขิงอะแต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ ขึ้นอยู่กับความสะอาดของโถเราด้วย เนี่ยตัวขิงอันนี้เขาจะขึ้นเร็วมาก แล้วเราสามารถเอาตัวเนี้ยไปแบ่งใส่ในโถอื่นๆ ที่เราเริ่มหมักใหม่อ่ะเขาจะเป็นเหมือนหัวเชื้อนะคะ นี่ไงนี้มีขิงกับกล้วยด้วย สามารถหมักทุกอย่างรวมกันได้นะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยจิ๊บชอบหมักแยกเพราะว่าแต่ละอันเนี่ยรสชาติเขาจะไม่เหมือนกัน มะม่วงหาวมะนาวโหจะให้รสชาติขมๆเปรี้ยวๆ คือความขมแล้วก็ไม่อยากไปปนกับสิ่งอื่นอะไรเงี้ย ตัวที่อร่อยมากที่สุดตัวหนึ่งนะที่ชอบคือตัวกล้วยดิบ ใช้เวลาหมักนานที่สุดนานกว่าตัวอื่นเลย แต่รสชาตินี่แบบเปรี้ยวได้ใจมากอร่อยมากจริง แต่ว่าอาจจะต้องใส่น้ำตาลเยอะกว่าตัวอื่น เพราะว่ากล้วยดิบเขาไม่มีน้ำตาล แต่ถ้าใช้เป็นกล้วยสุกเหมือนตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นกล้วยสุก ใส่น้ำตาลน้อยหน่อยนะคะ ถ้าอยากลดการติดเชื้อเนี่ย เราใส่สโกปี้ที่หมักจากขิงอะในทุกๆอัน เพราะเมื่อไรที่สโกปี้มันขึ้นเป็นฟิล์มที่ปิดไซเดอร์ทั้งอันนะคะ มันจะช่วยลดการติดเชื้อ มันเหมือนกับว่าไซเดอร์ตัวน้ำของเราเนี่ยเหมือนถูกคลุมผ้าไปแล้วอะ การติดเชื้อการมี สิ่งที่ไม่พึงประสงค์ตกลงไปเนี่ย มันก็ยังป้องกันได้สมมติว่าบางทีมันมีเชื้อราอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เราเห็นแล้วเรารีบควักเขาออกไปทิ้ง อันนี้ของเราก็ยังไม่เสีย แต่ถ้าเกิดเราไม่มีตัวอะไรที่มาปกป้องปกคลุมเขาเลยเนี่ย มันก็อาจจะต้องทิ้งทั้งหมดนะคะ เพราะบางคนเนี่ยล้างขวดโถเนี่ยไม่สะอาด หรือบางคนเติมน้ำตาลไม่พออาหารที่จะมาเลี้ยงจุลินทรีย์ในเนี้ยมันไม่เพียงพอ ด้านบนนะคะ มันจะขึ้นเป็นเชื้อราสีส้มๆ แดงๆ ดำๆนะคะ แต่ถ้าขึ้นเป็นสีเป็นฝ้าขาวๆทั่วไปหมดแล้วมีใยสวยๆอะค่ะ อันนั้นน่ะคือถูกต้องห้ามทิ้งนะคะ การหมักยังไม่สมบูรณ์นะ แต่ถ้าเกิดว่าหมักสมบูรณ์แล้วเนี่ย ก็คือรสชาติเขาจะเปรี้ยวมาก แล้วก็มีสโกปี้แปะอยู่ด้านบน คลุมหมดเลย ลองชิมดูนะคะ ถ้ามันเปรี้ยวเหมือนรสน้ำส้มสายชูแล้วเนี่ย ก็คือเราสามารถเริ่มดื่มได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันยังมีความหวานอยู่ แสดงว่า จุลินทรีย์เขายังย่อยน้ำตาลไม่หมด หรือเราใส่น้ำตาลมากเกินไปอะไรเงี้ย สิ่งที่มันจะทำให้เน่าก็คือมีบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำแล้วเขาทิ้งเอาไว้ ไปดูคุณแม่ที่โรงพยาบาล 2 เดือนกลับมาอีกทีเนี่ย โอ้โห มันขึ้นเป็นเชื้อราสีดำแล้ว เพราะว่าแค่อาหารไม่พอนะคะ เราวางในที่อับ พวกเนี้ยเขาต้องการอากาศ เราต้องวางอย่างจิ๊บอะจะวางไว้ตรงข้างหน้าต่างให้มันมีอากาศถ่ายเท